วันนี้เราก็มาอยู่กับขอนแก่นปริ้นนะครับผม ตัวนี้ผมอยู่กับตลับหมึก 85A นะครับ เป็นตลับหมึกเทียบ ที่ลูกค้านำมาเติมกันบ่อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะมี การเติมง่ายๆครับผม ที่ หลายๆคนอาจจะมองว่ายาก แต่ว่าสำหรับผมว่า มันเติมง่ายแล้วก็สามารถใช้งานได้เกือบเต็ม 100% เลยนะครับ ก็เรื่องแรกคือมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เราก็ขันน็อตออกได้เลยนะครับ ขันน็อตออกได้เลย ก็ วาง ก็จะมีตัวให้งัดอยู่ตรงนี้ กดออกมานิดนึงนะครับ เราจะมีล็อกของเขาอยู่ เราก็ล็อกไว้เหมือนเดิม ลักษณะตัวนี้นะครับ วางไว้เลยนะครับ ตัวนี้ มันจะมีมุมล็อกของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าดึงเข้าหาตัวเอง ดึงออกปุ๊บ มันก็จะหลุดออกมาลักษณะตัวนี้ได้เลย แล้วก็ ตรงนี้เราเห็นกันไหมครับว่ามันมีเส้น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 กันอยู่ตรงนี้ฮะ สิ่งที่เราควรทำนะครับผมก็คือว่า ไอ้เจ้าตลับตัวเนี้ยมันจะมีหมึกเสียกับหมึกดีอยู่ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือว่านำหมึกเสียที่อยู่ในตลับออกให้หมดก่อน นะครับ ก็ขันน็อตออก ขันน็อตออกให้หมดเลย แล้วก็ นะครับ ตรงนี้เราแงะออกมาปุ๊บ เราจะเจอว่ามีหมึกเสียอยู่ทันทีเลยนะครับ ใช้ทิชชู่มันจะไม่ค่อยสะอาด ออกให้หมด ตัวนี้ก็ สะอาดแล้วครับผม หมึกตัวนี้จะเป็นหมึกของ ทางร้านครับ สีคมครับผม ตัวนี้ทำให้ปริ้นงานออกมาดำเข้มครับ ไม่จืดเหมือนกับของร้านอื่นครับผม สามารถเติมลงไปได้เลย เติมลงไป เป็นของ หมึกตัวนี้จะเป็นของหมึกของเลเซอร์แลนด์ครับ เติมง่ายครับ จะมีจุกให้ ก็ตรงนี้จะเป็นแท่งแม่เหล็ก เราก็คือจะวางแท่งแม่เหล็กลงไปก่อน เสร็จปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นเหมือนว่าตัวกดล็อกเหมือนเดิม เราก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ต้องดูด้วยนะครับว่าตรงนี้มันตรงไหม ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องกดให้เขาตรง มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ ช่องเล็กๆอยู่ ก็กดเข้าไป กดเข้าไปกดปุ๊บ ขันน็อตกลับเข้าไป แล้วก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มนะครับผมก็คือว่า เราจะประกอบตัวนี้เข้าไปก่อน เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บนะครับแล้วก็กด ให้เข้าไป แล้วก็มันจะมีสปริงตัวเนี้ยมันจะเด้งออกมาแล้วก็มือกดเข้าไปเหมือนกัน ครับ แล้วก็เหมือนเดิม เข้าไปแล้วก็ตรงนี้ก็ตุกเข้าไปได้เลย ก็ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องเช็คว่า มันใช้งานได้จริงไหมก็ลองเขย่าดูก่อน นะครับแล้วก็หมุน ถ้าเกิดว่าเขาหมุนได้เป็นปกติ ก็คือสามารถใช้งานได้เต็ม 100% ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาหมุนแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป็นติดๆอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้งานไม่ค่อยเต็มร้อยเพราะว่ามันจะมีหมึกไปค้างอยู่ในตัวเฟืองของเขา มันจะทำให้การใช้งานของเราเหมือนกับว่าเครื่องจะฝืดลงไปด้วย โอเค